Search ใบนี้ครับ โยมีสวอตมาสเตอร์ ตัด โอเคครับ ได้หนึ่งใบขึ้น deck ครับ summon ครับ เอฟเฟกครับ โชว์ให้ฝ่ายตรงข้ามดู สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาทำ deck profile นะครับ deck ที่ทำก็คือ deck xiangjian นะครับ เป็น deck เมต้าเกมนะ ปัจจุบันนี้นะครับ มาดูการ์ดใบแรกกันเลยดีกว่า การ์ดใบแรกก็จะเป็นน้องเอเลเซียนะครับ ใส่3ใบครับ ความสามารถก็จะบอกความสามารถคร่าวๆนะครับ ความสามารถคร่าวๆก็คือเมื่อตัวน้องเนี่ย normal summon หรือ special summon สำเร็จนะครับ สามารถ tribute ตัวเอง เพื่ออัญเชิญการ์ดติดชื่อเสียนเจี้ยนแบบพิเศษจากใน deck ได้1ใบนะครับ เก่งแบบนี้ใส่3เลยครับ แล้วก็ใบที่2นะครับ ก็จะเป็นโยมีเสียนเจี้ยนสวอตนะครับ ก็ใส่3ใบนะครับ ความสามารถคร่าวๆ ก็เมื่อมัน normal special summon สำเร็จนะครับ แสดงการ์ด1ใบที่ติดชื่อเสียนเจี้ยน หรือเผ่ามังกรมายาให้ฝ่ายตรงข้ามดูนะครับ แล้วก็สร้าง token level 4ธาตุน้ำ tuner 1ใบมาบนสนามนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่2นะครับ เมื่อใช้มันเป็นวัตถุดิบในการ synchro นะครับ เราจะได้จั่วการ์ด1ใบครับ ใส่3ครับ แล้วก็ใบที่3ก็จะเป็นไทเอสวอตเสียนเจี้ยนนะครับ เอฟเฟกต์คร่าวๆก็คือ สามารถ รีมูฟการ์ดที่ติดชื่อเสียนเจี้ยน หรือเผ่ามังกรมายา1ใบออกนอกเกมนะครับ มาสามารถสร้าง token tuner ธาตุน้ำเลเวล4ดาวได้1ใบนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์คร่าวๆนะครับ ถ้าอยากเจาะรายละเอียดสามารถหาอ่านได้ที่ แอป KK นะครับ ของ Kid and Kid นะครับ จะมีแปลให้ แล้วก็ เสียนเจี้ยน ธาตุไฟนะครับ3ใบเหมือนกันนะครับ สามารถสเปรย์มันจากบนมือโดยการทิ้งการ์ดเสียนเจี้ยน หรือเผ่ามังกรมายาลงสุสานนะครับและเมื่อสเปรย์สำเร็จนะครับ สามารถสร้าง token level 4นะครับ tuner ธาตุน้ำได้1ใบนะครับและเมื่อ มัน ไปใช้เป็นวัตถุดิบ synchro สำเร็จนะครับยิง life ฝ่ายตรงข้าม 1,200 นะครับ แล้วก็ อันนี้ นาบีรุส1ใบนะครับ แล้วก็ แอดบอสซัม3ใบนะครับ หรือเรียกว่าอูระละก็ได้ครับ แล้วก็ แม็กซี่3ใบนะครับ ขนนกฮาร์ปี้1ใบครับ แล้วก็ เวทชุบ เสียนเจี้ยนนะครับ สามารถชุบเสียนเจี้ยนได้นะครับ จากในสุสานอันนี้เอฟเฟกต์คร่าวๆนะครับ แล้วก็ <laughs> Call by the Grave นะครับ เวลาไม่รีวิวก็ไม่มีเสียงไอติมนะครับ ทนฟังหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ใบ search การ์ดเสียนเจี้ยนนะครับ สามารถ search การ์ดเสียนเจี้ยนจากใน deck ขึ้นมือได้นะครับเอฟเฟกต์คร่าวๆแล้วก็ชี้ดาบนะครับ1ใบ อันนี้ก็ ไห move 10นะครับ3ใบ สามารถ move การ์ด10ใบ จากใน deck นะครับแล้วก็จั่ว2ใบ Lightning Storm นะครับ แล้วก็ Triple Tactic นะครับ1ใบ แล้วก็กับดักนะครับ พระราชาห้ามเวทนะครับ สามารถ จ่าย life 700เพื่อ ไม่สามารถใช้เวทได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ จะเสีย life ทุก standby phase แล้วก็ถ้าไม่มี life point จ่ายการ์ดใบนี้จะโดนทำลายนะครับ อันนี้กับดักเสียนเจียนนะครับ ประมาณว่า เลือกการ์ด ที่ติดชื่อเสียนเจียน ของเรา1ใบบนสนามนะครับ แล้วก็หรือเผ่ามังกรมายาก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกการ์ดอีก2ใบ ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็การ์ดที่เลือกทั้งหมดจะโดนทำลายนะครับ ใส่2ใบครับ แล้วก็ กับดัก Infinity 3ใบครับ Slow and Judgment นะครับ พระเจ้า1,500นะครับ2ใบ แล้วก็ Vanity นะครับ ห้ามสเปรย์มอนนะครับ1ใบ Main Deck ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ มีทั้งหมด40ใบนะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะเป็นช่วง side deck นะครับ ก่อนจะไป รับชมช่วง side deck เนี่ยผมฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเพื่อจะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ side deck เนี่ย มันจะมี15ใบนะครับมีช่องให้ใส่15ช่อง มันสำคัญนะครับเวลาแข่งหรืองานแข่งเนี่ย มันจะเป็นแบบ2ใน3นะครับ ซึ่ง เราเอาไว้แก้เกมได้หรือเปลี่ยน side ได้ ในแมตช์ที่2หรือแมตช์ที่3นะครับ ช่วงแมตช์2หรือแมตช์3นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า side deck ของผมนะครับ deck xiangjian อันแรกก็จะเป็น Token Collector นะครับเอาไว้แก้ deck xiangjian เหมือนกันนะครับแล้วก็ EV Mat 2ใบนะครับ แล้วก็ กับดัก Dimension 1ใบ นิบิรุส1ใบนะครับแล้วก็ PSY Flame 1ใบแล้วก็ PSY Flame Gamma 2ใบนะครับ แล้วก็ Door Lock Bird 1ใบนะครับ Dinosaurus 1ใบนะครับแล้วก็ Artifact Lucia หรือ Lacia 2ใบนะครับถ้า เสียงหรือสำเนียงผิดขอโทษด้วยครับแล้วก็ Dark Ruler 2ใบนะครับแล้วก็ Lightning Storm 1ใบนะครับ แล้วก็มาช่วงของ Extra Deck นะครับ Extra Deck จะประกอบด้วย15ช่องนะครับ จะใส่เต็มหรือไม่เต็มก็ได้นะครับ ก็เป็นช่องที่สอบ ใส่มอนอัญเชิญพิเศษต่างๆเช่นนะครับ Exceed Synchro Link แล้วก็ Pendulum เวลาเขาตายเนี่ยเขาจะมาตกในโซน Pendulum Zone นะครับ โอเคครับ มาเริ่มที่ Extra ของเซียนเจี้ยนเลยนะครับ อันแรก Exit Number C1 นะครับ แล้วก็Sky Thunder แล้วก็ Toyman Phoenix Crimson Blader นะครับ Black Rose Rudy นะครับ แล้วก็ อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ขอโทษด้วย แล้วก็ เสียนเจี้ยนดุก แล้วก็ หยางซินนะครับ อีวิลหยางซิน แล้วก็ ดากันทินนี่นะครับ โอเมก้า แล้วก็ บารอนเนตนะครับ2ใบ แล้วก็ เสียนเจี้ยนสวอตมาสเตอร์2ใบนะครับ แล้วก็ deck เสียนเจี้ยนเนี่ย จะเป็น deck ที่ เน้นสร้างโทเค็นนะครับ ก็อย่าลืมหาโทเค็นมาใส่นะครับผมโทเค็นของผมก็จะมี3ใบประมาณนี้ครับ อันนี้เราจะมาลองเล่นเบื้องต้นให้ดูนะครับ ว่าการเล่นเบื้องต้นเป็นแบบไหนนะครับ ของ deck xiangjian นะครับ จั่วมาก่อน5ใบ 1 2 3 4 5ใบพอดีครับ มาดูบนมือกันครับ โอเคครับ มือไม่ขี้เหร่ ใช้ใบนี้ก่อนครับ search เสียนเจี้ยน1ใบจาก deck นะครับ search ใบนี้ครับ โยมีสวอตมาสเตอร์ ตัด โอเคครับ ได้1ใบขึ้น deck ครับ summon ครับ เอฟเฟกครับ โชว์ให้ฝ่ายตรงข้ามดู โอเค โชว์ใบนี้ ให้ฝ่ายตรงข้ามดูครับ สร้างโทเค็นนะครับ1ใบ โอเค synchro ครับ synchro เป็นใบนี้ครับ เห็นไหมครับใบนี้ เรียง chain ครับ chain 1 chain 2ครับ อันนี้ search อันนี้จั่ว chain ของยูกินะครับ chain ที่เกิดหลังจะออกผลก่อนอันนี้1อันนี้2อันนี้จะเกิดผลก่อนก็คือได้จั่วครับ ได้จั่ว1ใบอันนี้ search ครับ โอเค search ครับ ติดชื่อเซียนเจียนนะครับ search เป็นใบนี้ จะสเปรย์ครับ ทิ้งใบนี้ special summon มา ป้องกันนะครับ เมื่อ special สำเร็จเอฟเฟกครับสร้างโทเค็น1ใบ synchro ครับ บารอนเนตครับ เอฟเฟกอันนี้ เกิดจากในสารนะครับ synchro วัตถุดิบ synchro สำเร็จ ยิง life ฝ่ายตรงข้าม 1,200แล้วก็ เซต3ใบครับ บอร์ด พื้นฐานแล้วถ้าไม่โดนขัดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับมีคำถามนะครับ เพื่อนๆเล่น deck อะไรกันบ้างครับ แล้วก็ทำไมถึงเล่น deck นั้นนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิป มาได้นะครับ หรือมีคอมเมนต์แนะนำก็ได้ คลิปนี้อาจจะเสียงเบาไปหน่อยนะครับผมขอโทษด้วย ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บตัวครอบครัวผมอยู่เยอะนะครับ ก็เลยไม่อยากจะพูดเสียงดังนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ผม เล่น deck นี้นะครับทำไมถึงใช้ deck นี้ก็เพราะว่า deck นี้เป็น deck สายแข่งส่วนมากผมจะเล่นไว้ สำหรับแข่งนะครับ จะพูดผิดพูดถูกหน่อยเพราะว่า ไม่อยากให้คนอื่นในครอบครัวได้ยินนะครับ ก็ deck นี้ใช้แข่งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ลายเส้นหรือตัวละคร ตัวทีมเนี่ยค่อนข้างเท่นะครับ ยังไงก็ อยากให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปนะครับ อยากเล่นการ์ดกับเพื่อนๆแล้ว ยังไงก็ดูแล สุขภาพรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพื่อรอวันที่ กลับมาเจอกันโรคระบาดหายแล้วก็ดีขึ้น เราจะได้มาเล่นการ์ดด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ